เงินเดือนออกแล้ว มื้อนี้ก็เลยพาคุณยายมาย่างตลาดก่อนจ้า คุณยายก็คือบ่ได้มาตลาดโดนแฮง มื้อนี้ปุ๋ยก็มาซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้อ้ายเนาะจ้า หลายๆคนที่ติดตามปุ๋ยมาก็จะฮู้เด้อจ้าว่าปุ๋ยมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่สติเพิ่นบ่ค่อยดีนะคะทุกคน ทุกมื้อนี้เนาะจ้าเพิ่นก็ยังกินยังอยู่อยู่กับครอบครัวปุ๋ยนะคะ กับพ่อกับแม่เนาะจ้าก็คือปุ๋ยนี่ล่ะสิเป็นคนได้เลี้ยงเพิ่น เพิ่นก็อยู่นาตลอดเด้อจ้าบ่ได้ไปไสมาไส มื้อนี้คุณยายมาย่างเลาะตลาดเนาะจ้าจะถอยสากกระเบือใหม่นะคะ เพราะว่าสากอันเก่ามันเบาแฮงเนาะจ้า เวลาตำพริกตำข้าวคั่วมันก็บ่แหลกง่ายจั่งซี้เนาะ มื้อนี้ให้งบช้อปปิ้งคุณยายแค่500เนาะจ้า เนื่องจากว่าเงินเดือนเฮาก็บ่หลายนะคะทุกคน ปุ๋ยก็ซื้อเสื้อผ้าให้อ้ายเบิดไป500พอดีค่ะ เสื้อผ้าอ้ายปุ๋ยก็บ่ค่อยได้ซื้อเด้อจ้าทุกคน โดนๆสิได้ซื้อให้เทื่อหนึ่งนะคะ เลาก็ใส่จนขาดเบิดแล้วจ้าที่ต้นเลานะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเสื้อผ้าเลานี่เนาะจ้าแพงกว่าของปุ๋ยซื้อใส่เองอีกหลายเท่านะคะทุกคน ปุ๋ยซื้อตั้งแต่เสื้อผ้ามือสองเนาะจ้า เสื้อผ้าที่ปุ๋ยใส่มีตั้งแต่ราคา20บาทขึ้นไปจ้าบ่เกิน100มื้อนี้ตลาดบ้านเฮามีเห็ดละโงกมาขายนำค่ะทุกคน จานละ100 150แล้วก็200เนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็จะเอาจานหนึ่งนะคะ คุณยายก็คิดอยู่โดนแฮงจ้า อยากจะได้ไปฝากคุณตานะคะ เพราะว่าคุณตาอยากกินแกงเห็ดละโงกค่ะทุกคนบ่ได้กินจักเทื่อก็เลยว่าไสๆก็มาแล้วเนาะจ้า มีโอกาสสิได้กินแล้วก็ซื้อโลดนะคะ มาย่างตลาดก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ที่อยากได้ที่อยากซื้อเนาะจ้า คุณยายก็คือกันนะคะ แต่ด้วยเงินที่มันมีจำกัดเนาะจ้า เฮาก็ซื้อตั้งแต่ของที่มันจำเป็นตะก่อนนะคะ นี่ขนาดซื้อของที่มันจำเป็นได้นี่จ้ายังได้เต็มกระตาละค่ะพุ่นน่ะ คุณยายก็ได้กางเกงไปให้คุณตา2โตเนาะจ้า คุณยายก็ได้ซื้อเสื้อผ้าเฮ็ดเวียกเนาะจ้า เป็นเสื้อผ้ามือสองคือกันนะคะ ไปไว้ใส่เฮ็ดเวียกเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังจั่งซี้เนาะ ย่างผ่านร้านนี้อยู่3รอบแล้วจ้า สิบ่กินก็บ่ได้นะคะ อดใจบ่ไหวแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้ขออนุญาตกินชาไทยแหน่เด้อจ้าจักแก้วหนึ่ง ได้ชาไทยแล้วเนาะจ้า เฮาก็ย่างเลาะตลาดอีกคราวหนึ่งเนาะจ้า ก็กลับบ้าน บัดทีนี้ระหว่างกลับก็มาแวะนาก่อนจ้าคราวหนึ่งนะคะ พอกลับมาฮอดนาก็เป็นอย่างที่เห็นเลยจ้า คุณตาก็ซอกตะกร้าคือจั่งเด็กน้อยนี่ล่ะค่ะทุกคนว่าได้อิหยังมาแหน่ ได้อิหยังมาฝากบ่ ได้อิหยังมากินบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะจ้า คุณยายก็เลยบอกว่าได้ตั้งแต่สากกระเบือหั่นละ คุณยายว่า ก็เลยบอกให้คุณตาไปดังไฟแกงเห็ดละโงกกินเที่ยงเนาะจ้า เงินเดือนออกแล้วเนาะจ้า ก็จะมาแบ่งเงินออกเด้บัดทีนี้เอาไว้ถ้าจ่ายค่าไถนาเนาะจ้า ค่าปั่นนะคะ แล้วก็จะให้คุณตาคุณยายค่ะ อันนี้จะเป็นค่าไถนาเนาะจ้า เหลืออยู่ 3,500นะคะ ที่ปุ๋ยค้างไว้เนาะจ้า แล้วก็จะให้คุณยาย1,000นะคะ เดือนนี้ได้บ่หลายเนาะจ้า ได้หมื่นนิดๆเองนะคะทุกคน ก็เลยได้ให้คุณยายแค่1,000เนาะจ้า แล้วก็จะให้คุณตา500นะคะ เวลาที่เอาเงินให้เนาะจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นก็จะบ่อยากรับนะคะ ย้านแบบว่าลูกบ่พอใช้จั่งซี้เนาะจ้า แต่ถามว่าใจลึกๆนั่นอยากได้บ่เงินนั่นน่ะก็อยากได้นะคะ แต่ว่าย้านลูกบ่พอใช้นะคะ ปุ๋ยก็บอกว่าคันบ่พอสิถามเอานำดอก ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ได้เสื้อกล้ามให้พ่อใหญ่กี้ตัวหนึ่งเนาะจ้า นี่ก็ถือว่าเป็นเวลาที่โดนแฮงนะคะ ที่ปุ๋ยบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้พ่อใหญ่กี้เลย ในเมื่อปุ๋ยซื้อให้พ่อให้แม่ให้อ้ายได้เนาะค่ะ ปุ๋ยก็เลยอยากจะให้พ่อใหญ่กี้นำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจแหม โชคดีที่พ่อใหญ่กี้ลาวเป็นคนติดดินนะคะ บ่ใช้ของที่มีราคาแพงเนาะจ้า สักพักหนึ่งเนาะจ้า หลานสาวก็ขี่รถมอไซค์มาจอดนะคะ เอาเห็ดมาให้ย่าว่าซั่นเนาะจ้า เห็ดแบบนี้บ้านปุ๋ยจะเอิ้นว่าเห็ดโกยช้างเนาะจ้า หรือว่าที่หลายๆ คนคอมเมนต์มาจากคลิปก่อนๆ พุ้นนะคะ ทุกคน ที่เป็นเห็ดดอกใหญ่ๆ นั่นเนาะจ้า เอิ้นว่าเห็ดตีนแรดหรือว่าเห็ดตีนแฮดว่าซั่นเนาะจ้า หลานเอาเห็ดมาให้เนาะจ้า เฮาก็บ่มีแนวให้แล้วจ้า พอดีมื้อก่อนนั้นปุ๋ยไปซื้อแตงโมมากับพ่อลุงเนาะจ้า ก็เลยเอาให้หลานเพิ่นหน่วยหนึ่ง คุณยายก็ได้แบ่งตั๊กแตนที่มีอยู่ในตู้เย็นเนาะจ้า ให้ไปกินนำ แกงเห็ดละโงกของเฮาค่ะทุกคน ต้องเอามาล้างทำความสะอาดดีๆ เนาะจ้า คุณยายก็ต้มน้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเห็ดละโงกลงไปเนาะจ้า เอาไปลวกซะก่อนนะคะ เวลาล้างมันจั่งสิล้างออกง่ายเนาะจ้า เห็ดอิหยังก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน ถ้าต้มน้ำร้อนเอามาลวกเนาะจ้า ก็สิมื่นรวยๆ เลยล่ะ เป็นพวกเห็ดไค เห็ดน้ำหมากคือกันเนาะจ้า แบบนั้นนะคะ ต้มน้ำร้อนลวกค่ะ ล้างง่ายนะคะ เวลาล้างเห็ดเนาะจ้า เห็ดจั่งสิบ่มุ่น แถวบ้านปุ๋ยบ่มีป่าเห็ดเนาะจ้าทุกคน เห็ดละโงกนี่ โอ้ย หากินยากคักนะคะ คันสิหาเนาะจ้า พู้นก็ต้องไปป่าทางพู้นล่ะจ้า ทางกันทรมพู้น หลายปีก่อนก็เคยไปหาเห็ดนำเขาอยู่เด้อจ้า ม่วนๆ ค่ะทุกคน ฝนก็ตกรินๆ เนาะจ้า ไปหาเห็ดละโงก หาเห็ดปวก เห็ดน้ำหมาก เห็ดไค แต่ว่าทุกมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดจ้า ซื้อเขากินอย่างเดียวนะคะ ถ้าว่าเป็นเห็ดนี่ มื้อนี้แกงเห็ดละโงกก็จะใส่เห็ดเผาะลงไปนำเด้อจ้า เนื่องจากว่าเห็ดละโงกมันมีบ่หลายนะคะ มื้อนี้แกงเห็ดก็จะเป็นฝีมือคุณยายเด้อจ้า เฮาจะเป็นลูกมือนะคะ มื้อนี้ก็จะตำแจ่วให้เนาะค่ะ แล้วก็จะไปเก็บส้มติ้วมาให้นำ ส้มติ้วของเฮาก็จะอยู่ในคันแทนาเด้อจ้า แต่ก่อนต้นน้อยๆ หนึ่งนะคะ มาปีนี้ค่ะ ต้นใหญ่ท่วมหัวแล้วค่ะทุกคน แตกยอดให้ได้เก็บเบิดปีเลยเด้นี่ อยู่บ้านปุ๋ยก็ปลูกไว้สองต้นเนาะจ้า ปีที่แล้วต้นเตี้ยๆ เพียงหัวเข่านี่แหละค่ะ ตกมาปีนี้ใกล้สิสูงท่วมหัวแล้ว บรรยากาศยามกลางเว็นจ้า เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มนะคะ ทางบ้านปุ๋ยฝนบ่ตกค่ะทุกคนค่ะ ถ้ามื้อใดตกก็คือตกพอรินๆ นี่ล่ะจ้า บ่พอสิซุ่มย้อน เว้าง่ายๆ เลยเนาะจ้า ว่าตกมาพอตั้งแต่หญ้างามนี่ล่ะ ได้ส้มติ้วมาเต็มกำมือเลยจ้า มีแต่ยอดอ่อนๆ นะคะ เก็บเพลินจ้า บัดทีนี้คุณยายก็เลยแบ่งออกนะคะ ตอนนี้แกงเห็ดละโงกใส่เห็ดเผาะของคุณยายก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เตรียมกินข้าวค่ะ บัดทีนี้นะคะ จะได้ไปเฮ็ดเวียกต่อ เฮ็ดแกงเห็ดสุกพอดีเนาะจ้า พี่ชายก็มากินข้าวนะคะ เฮาก็เลยเอาชุดใหม่ให้เพิ่นค่ะ ก็เบิ่งเด้อจ้า เสื้อลาวขาดเบิดนะคะ ตาสิต้นแฮงนะคะ ปุ๋ยต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆ คนเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของปุ๋ยเนาะจ้า เฮ็ดให้ปุ๋ยมีรายได้นะคะ บ่คันเนาะค่ะ ปุ๋ยก็คงจะอีกโดนเลยค่ะ กว่าจะหาเงินมาซื้อเสื้อผ้าให้ลาวได้นะคะ ได้ชุดมาใหม่แล้วก็จะมากางเบิ่งเนาะจ้า ว่าเป็นจั่งใด เจ้าของมักบ่ เป็นตาใส่ได้บ่ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ เสื้อผ้าก็จะซื้อเป็นไซส์ใหญ่มาให้เลยนะคะ 2XL ค่ะ ถ้าน้อยกว่านี้ก็คือบ่ใส่นะคะทุกคน ปุ๋ยเคยซื้อมาแล้ว แล้วเอาถิ่มเลยแหม บ่เชิงว่าเอาถิ่มดอกนะคะ แต่ว่าบ่ใส่เนาะจ้า ก็จะเอาใส่ถุงกลับเมือนะคะ แล้วก็ไปห้อยไว้ค่ะ เฮาก็ได้บอกอยู่เด้ว่าเสื้อผ้าตัวใดบ่ใส่ก็เอากลับมาคืนเด้อ น้องสิใส่เอง อิหยังประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็บ่เห็นเอามาเนาะจ้า ประมาณว่ายังแพงไว้อยู่ ยังหวงไว้อยู่ ถึงแม้ว่าสิใส่บ่ได้ ก็มาจ้า บัดทีนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เงินเดือนออกเนาะจ้า ก็ใช้เกือบเบิดแล้วล่ะค่ะทุกคน ค่าใช้จ่ายหลายแฮงคักนะคะ นี่ยังบ่ทันได้ไปหาซื้อของใช้มาไว้อยู่ พอกินข้าวอิ่มเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า เฮาก็จะไปเฮ็ดเวียกกันต่อนะคะ มื้อวานนี้เฮาได้ให้เขามาไถให้เนาะจ้าทุกคน เฮาก็จะมาย้ายขี้งัวบัดทีนี้ เตรียมที่จะปลูกบักแตงโมนะคะ จักสิปลูกเป็นหรือบ่เป็นเด้อจ้า ก็ถ้าติดตามเบิ่งเอานะคะทุกคน มันแห้งมันแล้งหลายจ้า ปลูกข้าวก็บ่ได้ข้าวนะคะ มีตั้งแต่หญ้า นี่ก็ทุกข์ใจอยู่จ้า ซ้ำบักแตงโมสิใหญ่ หญ้าก็สิขึ้นก่อนก็บ่จัก มื้อนี้ก็จะมาย้ายขี้งัวกันสามคนเด้อจ้า ปุ๋ยแล้วก็คุณยายพ่อใหญ่กี้นะคะ ที่พาคุณยายมานำก็เพราะว่าคุณยายเพิ่นเคยปลูกแตงโมเนาะจ้า ปุ๋ยน่ะบ่มั่นใจนะคะ ย้านแบบว่าเฮ็ดบ่ถืก ย้านใส่ขี้งัวหลายโพด อิหยังประมาณนี้เนาะจ้า เฮาก็จะโรยขี้งัวไปก่อนเนาะจ้า เสร็จแล้วก็จะโรยปุ๋ยตามหลังนะคะทุกคน มื้ออื่นเช้าเฮาก็จะให้รถมาไถกลบให้เนาะจ้า เฮ็ดเป็นคูขึ้นเนาะค่ะ เฮาก็จะได้ปลูกบักแตงโมบัดทีนี้ เฮาก็จะปลูกแบบชาวบ้านธรรมดาเลยเด้อจ้า บ่ได้คลุมผ้ายาง บ่ได้ใช้เป็นระบบน้ำหยดนะคะ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งเอาจ้าว่าบักแตงโมสิขึ้นหรือว่าหญ้าสิขึ้นก่อน มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าจะย้ายขี้งัวไว้ให้มันแล้วเนาะจ้า มื้ออื่นเช้าจั่งสิได้เอาปุ๋ยมาใส่แต่ดึกๆนะคะ ที่ไถปั่นไว้นี่ก็ประมาณ 3 ไร่พอดีเลยเด้อจ้า ตอนแรกตั้งใจว่าจะปลูกแค่ไร่กว่าๆเองนะคะทุกคน ไปๆมาๆจ้า เริ่มบานปลายอีกแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ จั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อจ้า สำหรับผู้ใดที่เพิ่งผ่านมาเบิ่งคลิปของปุ๋ยแล้วมักเบิ่งคลิปบ้านๆแบบนี้เนาะจ้า ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นำแหน่เด้อ จะได้บ่พลาดในคลิปถัดๆไปที่ปุ๋ยจะลงนะคะ